อุ้ยแม่อยากกินแล้วว่าแม่เอาอะไรมาเนี่ยวันเนี้ย
ปูไข่ดองซีอิ๊วเกาหลี
โอ้ย
แซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลีจ้า กุ้งดองซีอิ๊วเกาหลี
อุ้ย
โอ้โหแก
อืม
อืมโหดูไข่เยอะมากจะแอกครึ่งหนึ่งมายั่วๆจ้า อืม ปังๆค่ะไม่รู้ว่าจะแบบจับหรือเปล่า
โอ้โอ้
เป็นไง เราก็จะได้แบบนี้ทุกคนค่ะ
โหมันจะได้ feel แบบเกาหลีเนาะแม่เนาะ
อันยองซยอง ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชีเน่ ชาแนลจ้า วันนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ก็ตื่นแต่เช้าเลยนี่เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วก็ มาตั้งกล้องนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปเลย วันนี้ ยายซอแอโทรมาแต่เช้าเลยจ้า ทุกคนจำซอแอได้ไหมซอแอก็นี่นี่ตรงนี้เลยซอแอเคยไปทำงานกับชีเน่นะคะ ประมาณ น่าจะได้สามเดือนไหมไม่แน่ใจเนาะแล้วก็น้องก็คือจะต้องกลับมาขายของที่บ้านนะคะ ต้องมาทำแบบคนละคงคนละครึ่งช่วยแม่นางขายของเนาะแล้วก็นางก็เปิดร้านกาแฟอยู่ที่บ้านนะคะ หลายคนก็บ่นว่าเอ้ยซอแอไปไหนคิดถึงซอแอจังเลยนะคะ ส่วนบีบี้ก็กลับไปกักตัวที่สุราษฎร์นะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ ทุกคนก็เลยแบบแยกย้ายกันหมดเลยชีเน่ก็กลับมาอยู่บ้านนะคะ ที่ตราดนะคะ ช่วงนี้ก็จะทำคอนเทนต์อยู่บ้านคอนเทนต์แบบพาไปกินแถวบ้านคอนเทนต์แม่เข้าครัวอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนวันนี้นะคะ ทุกคนค่ะชีเน่ก็จะไปหาซอแอค่ะ บอกนางว่าสั่งเอ่อทะเลดองเกาหลีมาให้นางกิน นางก็เลยแบบว่าโอ๊ยตื่นเต้นอยากกินอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าทะเลดองแบบเกาหลีแบบเอ่อปูไข่ดองแซลมอนแล้วก็กุ้ง ซึ่งนางเป็นคนที่ชอบกินแซลมอนมาก นางก็เลยวุ่นวือตั้งแต่เช้าแบบแม่มาเร็วๆแม่มาเร็วๆนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ชิเน่ด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ ให้ซอแอร์ด้วยนะจ๊ะ เอออย่าลืมทุกคนดูตอนกี่โมงอย่าลืมบอกนะ เพราะว่าเวลาเราดูดึกๆดูแบบช่องของกินอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกหิวเนาะแล้วสิ่งที่ชิเน่ต้องทำนะ เวลาชิเน่ดูช่องอื่นชิเน่ก็ต้องไปต้มมาม่าแต่ตอนนี้นะคะ ทุกคนค่ะเราไป หาซอแอกันจ้า นี่บ้านนางจะอยู่ตรงข้ามกับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนนะคะ แล้วก็ ขายของนะคะ อืมนี่ อืมนี่ก็คือร้านกาแฟนะคะของนาง โอ้โหคุกคักมากเลย อื ร้านของชำที่ว่าซอแอต้องกลับมาดูแลที่บ้านนะคะ ทุกคนค่ะช่วยแม่ขายของอันนี้แม่นางนะคะ แล้วก็นางก็นั่งแอบอยู่ข้างหลังตรงนั้นค่ะ นี่ก็ร้านกาแฟของซอแอนะคะไปเดี๋ยวไปเซฮายทักทายนางกันค่ะทุกคน
แม่ทะเลดองมาแล้วเหรอ
อ่ะเดี๋ยวเราจะให้ซอแอนะคะ ถือเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่หอบมาแล้ว
โอ้ยฉ่ำมากเลยแม่
นางกินแต่แบบดองน้ำปลาวันนี้นางจะดองกินแบบซีอิ๊วเกาหลีสูตรแดจังกึม แล้วก็ผ่านมาเส้นนี้นะคนถนนตาดคลองใหญ่นะเห็นเห็นอะไรนะ
หลักกิโลใหญ่
หลักกิโลนะตชดตรงนี้นะแวะกินออกกาแฟน้ำเนิมร้านซอแอได้นะคะอยู่ตรงข้ามเดี๋ยวเรามาเตรียมจัดจงจัดจานทุกคนแล้วก็กินกันนะคะวันนี้เรามี กุ้งดองซีอิ๊วนะคะ แล้วก็แซลมอนแซลมอนละลายเสร็จยังเนี่ย แล้วก็ปูค่ะแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบว่ามะนาวสดแบบยั่วๆจ้าจากร้านแม่กิมสวนค่ะ เดี๋ยวมาจัดจานแล้วดูกันทุกคนค่ะ ชาไทยค่ะจากร้านซอแอค่ะแล้วก็นี่เป็นน้ำจิ้มค่ะทุกคนค่ะแม่กิมสวนค่ะมะนาวสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่ะซอแอเทลงมาเลยจ้า เรามาดูความชุ่มฉ่ำนะคะของน้ำจิ้ม โอ้โหแก นี่เขาส่งมานะแกดูยังแบบ ยังเหมือนเพิ่งตำเองเนาะ
ๆใช่น้ำลายสอมากเลยแม่
จริงๆอ่ะมันไม่ใช่แบบน้ำจิ้มซีฟู้ดมันเป็นเหมือนน้ำพริกเกลือบ้านเรามากกว่าเนาะพันหยาบๆมาพร้อมทานค่ะ
ใช่ อุ้ยแม่อยากกินแล้วว่าแม่เอาอะไรมาเนี่ยวันเนี้ยอุ้ยน่า
แหม
น่ากินมาก
โทรไปปลุกตั้งแต่เช้าบอกแม่ตื่นหรือยังรีบมาหนูอยากกิน
โอ้ยหิวมาก
มาแล้วทุกคนค่ะอันนี้นะคะก็เป็นนี่ปูไข่ดองซีอิ๊วเกาหลี
โอ้ยน่ากินมากยังเลยแม่อุ้ย
เคยกินยัง <laughs> แล้วอันนี้ก็จะเป็นแซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลีจ้า
โอ้ยแต่ละเมนูเด็ดๆทั้งนั้นเลยเนี่ยทุกคน
แล้วก็นี่เป็นกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลี
อุ้ย
ไม่ต้องบินไปถึงเกาหลีก็กินได้
น่าลอง โอ้ยแซลมอน โอ้
ยัวๆนางเป็นขาแซลมอนทุกคนค่ะ
นี่ทุกคน
ทุกคนไม่ใช่เสียงระเบิดนะลูกค้ามาต้องสแกนที่ร้านเนาะอุณหภูมิ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวขอชิมก่อน
ที่แบบสดๆใช่ไหม
อืม
เป็นไง
มันได้ทุกคน มันจะแบบ หอมหอมซีอิ๊วว่าแม่ซีอิ๊วญี่ปุ่นอ่ะซีอิ๊วญี่ปุ่นอ่ะอืม
เออ เออ ซีอิ๊วเกาหลี
เอาซีอิ๊วก็คือ
<laughs> ข้ามไปญี่ปุ่นแล้วจ้านี่ค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวลองชิมก่อนนะ
อ๋อ
อืมซีอิ๊วหอมมากทุกคนมันจะมีความหอมหวานหวานเค็มๆ
ใช่ค่ะแม่
ก็แอหล่อนต้องลองชิมแบบว่า
โอ้โห แบบว่าน้ำจิ้มใช่ไหมแม่
เอ อแซลมอนกับน้ำจิ้ม
อ่าเดี๋ยวลองดูเลยนะคะ
มาจริงๆอ่ะต้องชิมสดๆก่อน
อ๋อ
ชิมก่อน โอ้ยเผ็ดเค็มเปรี้ยว
โอ้รสชาติหนูเลยแม่
รสชาติซอแอแต่ถ้าเป็นชีเน่ชีเน่ก็ต้องเติมน้ำตาลทรายสักหนึ่งช้อนจะเป็นแบบว่าเผ็ดเปรี้ยวเค็มหวาน
ใช่ค่ะ แต่จริงๆอ่ะคนบ้านเราเขาจะออกแบบตัดหวานแม่ใช่
เออตัดหวานตะวันออกจังหวัดตราดซอแอต้องแบบจ้วงลงไปเลยจ้วงลงไปเลยไม่เป็นไรเรากินเอง
โอ้
แบบฉ่ำๆราดฉ่ำๆ
โอ้
อืมยื่นให้ เอฟ ซี ดูก่อน ปังๆค่ะไม่รู้ว่าจะแบบจับหรือเปล่า
โอ้โอ้
เป็นไง กุ้งทุกคนค่ะเคยไลฟ์สดกินทิ้งแล้วแต่ว่าตอนนี้นะทุกคนต้องราดแบบ อ
อืมื
มต้องราดน้ำจิ้มแบบนี้นะคะว้าวโอ้ my god
อุ๊ยเนี่ยลองกุ้งมั่งเห็นแม่กินแล้วแบบอยากลอง
อืมกระเทียมโทน กินกับกระเทียมโทนอร่อยมาก
โอ้
จัดไป
อื
โอ้โห
ม
สดแบบน่ากลัวมากทุกคนตอนนี้อาจจะหยีตานิดนึงนะคะเพราะว่าแดดมันแทงมาที่หน้าเราเนาะแล้วก็แป๊บนึงทุกคนเนี่ยเป็นสาหร่ายเขามีสาหร่ายแถมมาให้ด้วยนะทุกคนแล้วก็ข้าวจ้าข้าวแบบเนี้ยข้าวแบบไทยๆนี่แหละทุกคนค่ะแล้วก็นี่เป็นกิมจิเกาหลีแล้วซอแอ้นี่อย่างนี้นะซอแอ้หยิบกุ้งมาหนึ่งตัวแบบนี้นะนี่จุ่มน้ำจิ้มแบบฉ่ำๆ
อืม ใช่ค่ะ อืม อืม
ขึ้นมาแปะเราก็จะได้แบบนี้ทุกคนค่ะ อันยองซยอง
แบบอากาศดูเย็นขึ้นมาเลย
ลองกินลองกินแล้วต้องลองกิน
อ่ะเดี๋ยวลอง
กับแซลมอนนะจุ้งๆอืม
พยายามใช้มือเนาะมันจะแบบมันจะได้อรรถรสนะแม่เนาะ
ใช่กระเทียมโทนดอง นี่กระเทียมโทนเจ้านี้ก็อร่อยนะซื้อในแมคโครคนค่ะ
พยายามใช้มือดีกว่าทุกคนมันจะลดถ้าไม่ใช้มือมันจะแบบไม่ได้อรรถรสนะฮะ
ฉันชอบสาหร่ายที่เขาแถมมาให้อ่ะ
อ๋อเขาแถมด้วยเหรอแม่เป็นโอ้ยคุ้มมากทุกคน
แถม โปรโมชั่นคือเลิศ
อยู่บ้านต้องสั่งมาทานเนาะ
คือเอาดีๆทุกคนค่ะโปรโมชั่นนางเยอะมากแต่ว่าเราอ่ะไม่อยากพูดเยอะเพราะว่าเราซื้อมากินเนาะแต่ว่าเขาแถมกุ้งแช่น้ำปลามาให้หนึ่งแพ็คก็เลยขายเขานิดนึงเดี๋ยวโปรโมชั่นจะลงไว้ใต้คลิปนะคะทุกคนอ่ะอยากกินแล้วเนี่ย
ใช่ ค่ะ อ่ะเดี๋ยวลองดู อืม
แซลมอนค่ะอืมทุกคนชิ้นใหญ่ๆเลยนะ แปะลงไปแบบนี้นะคะแล้วก็ราดน้ำจิ้มค่ะ
ที่เด็ดอยู่นี่ค่ะน้ำจิ้ม
โอ้
บ้านเราจะแบบพริกเกลือนะแม่เนาะ
น้ำพริกเกลือ
น้ำพริกเกลือ
ใส่ไปนะคะ
อืม ขอเติมความแซ่บ อืม
อร่อยมากที่สำคัญแกปูไข่ดอง
อืม
โอ้โหทุกคนดูดิปูไข่ดองคือแบบไข่แน่นมากไข่แน่นกว่าไข่ซอแอ้อะทุกคนค่ะ
อันนี้คือเขาเรียกว่าจุดไคลแม็กซ์เลย
อืมซอแอ้ต้องยกมา
สินค้า อืม
แล้วซอแอ้เอาข้าวซอแอ้เอาข้าวใส่
แต่ อ่ะ ข้าวใส่ใช่ไหมแม่
แล้วเราก็ตักน้ำจิ้มเหมือนหนูลี่
น้ำจิ้มซีฟู้ดอ๋อ
แบบหนูลี่หนูลี่โอ้ข้าวแล้วก็น้ำพริกเกลือลงไปแบบยั่วๆเยอะๆซอแอ้กินเผ็ดได้
อ๋อ อืม
ยื่นไปนะกล้องนิดนึงลูกสาว
อืม
ปัง
อืม
แล้วก็เขาเรียกว่าบ้านเราเขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาใต้ไอ้หนูรีมันเรียกแคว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 ก บ้านเราเขาเรียกไงแงะเหรอ
แงะแงะขูดขูดเนาะ
อืมมันจะเข้าได้ไหมน่ะมันจะอุ้ย <laughs> ฉันลองกินมั่งฉันกินตัวดีกว่า โอ้โห
รสมากแม่
ทุกคนดูตัวนี้อะ
อืม
ดูไข่ดิ แล้วก็ต้องหักอีกนึงอ๋อ อ๋อไข่อ๋อ อ๋อ
อืม
อืม โหดูไข่เยอะมากจะแอกครึ่งหนึ่งราดน้ำจิ้มลงไปแบบนี้ ลงไป อ่า มายั่วๆจ้า อืม
บิดนะคะ จิ้มค่ะ อย่างนี้จ้วงเลยนะคะ จ้วง ดูดค่ะ อืม
ฉ่ำมากทุกคน มาเทียมโพนิดนึง ปูหนักอร่อยจริง เขาไม่ได้ดองแบบเข้มข้นจนเลี่ยนเนาะแต่แบบว่า
ใช่
กำลังดี
ขอกินปูอีกตัวได้ปะ
เยอะจริงเหรอ
มันฉ่ำมาก ขอราดน้ำจิ้มแบบเยอะๆก่อนนะคะ
ฉ่ำๆค่ะยื่นเข้าไปหน้ากล้องค่ะ ลึบลงไปค่ะบลึบลงไปค่ะอู
อืม อื ม อีกนิดนึงอีกนิดนึง
้ แกมันเยอะไปไหมอ่ะ
มันอร่อยแม่
แกต้องควิกก่อนควิกหรือเปล่าวะพูดผิดหรือเปล่าวะหนูเรียนพูดว่าไงวะทุกคนลืมเออตะล่อมตะล่อม
<chuckles> แงะแงะ แงะก่อนบ้านเรา
ตะล่อมให้มันออกมาตรงกลางเออรอดเออร่อนแล้วค่ะร่อนแล้วค่ะร่อนแล้วค่ะ
อืม <chuckles> ร่อนร่อน ร่อนแล้วค่ะ
ร่อนแล้วหูใส่ปากค่ะเอียงนิดนึงให้ท่านผู้ชมเห็นมืออย่าบังนะคะห้าสี่สามสอง
อืม
อุ้ย เออนางนางอร่อยจริงทุกคนค่ะ
อืม
เออเลิศ
อืม
อ่ะทุกคนเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะก็คือว่าเดี๋ยวซอแอเนี่ยจะต้องไปทำงานในเมืองแล้วชิเน่ก็จะไปส่งแล้วก็เดี๋ยวเราจะนั่งกินกันต่อเนาะแล้วก็จะให้ เอฟ ซี ที่นั่งอยู่ข้างหลังนะคะลูกค้าซอแอได้กินแล้วก็ พี่อ้อเนาะแล้วก็แม่ซอแอได้ทานกันสรุปวันนี้เป็นไงบ้างรสชาติ
อ่ะโดยรวมเต็มสิบให้สิบเลยค่ะ เพราะว่า
เต็มสิบให้สิบเพราะว่าเขาแถมกุ้งแช่น้ำปลามาให้หนึ่ง
น้ำจิ้มแบบ ใช่ แล้วปูเปอร์อะไรแบบ
<laughs> น้ำจิ้มคือยังไงน้ำจิ้ม
เผ็ด
เปรี้ยวเค็ม
เปรี้ยวเค็มใช่ไม่หวาน
ไม่หวาน ไม่หวานทุกคนสำหรับคนที่ไม่ชอบกินหวานน้ำจิ้มนี่คือเลิศแล้วก็ใช้มะนาวสดหอมมาก
ใช่ค่ะ
ส่วนดองเกาหลีนี่คือที่เรียกว่าใช้ของสดมาดองแล้วน้ำดองคืออร่อยมากน้ำดองมีพริกมีกระเทียมนะทุกคนคือแบบฉ่ำ
ฉ่ำจริงค่ะ
เอางี้กันไม่ต้องเชื่อหรอกเดี๋ยวหาว่าโกหกนู่นนี่นั่นลองสั่งมากินนะคะทุกคนค่ะ
ใช่ ลองสั่งดูค่ะ
ชิเน่ขึ้นเป็นเพจนะคะแล้วก็เอ่อไลน์แอดในการติดต่อให้ตรงนี้นะคะแล้วก็ปักโฆษณาด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้นะคะชีเน่แล้วก็ซอแอนะคะ
ค่ะ
ขอตัวลากันไปก่อนอ้าวเดี๋ยวว่ามีช่องด้วย
มีช่องด้วยนะคะ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ซอแอ Channel ภาษาไทยเลยค่ะ
ไม่ได้ลงคลิปมากี่เดือนแล้ว
ก่อนช่วงโควิดอย่าให้แม่ พักก่อนนะทุกคน
<laughs> อ่าทุกคนคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เดี๋ยวจะกลับมา
subscribe แล้วก็ติดตามให้ชีเน่ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ปูไข่ดองเกาหลีค่ะทุกคนค่ะหูไข่เยิ้มๆก็เลยทุกคนดู ไข่แน่นมาก กุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีค่ะ นี่เห็นไหมแซลมอนจ้า